I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปกระโดดข้ามหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ การกระโดดข้ามหลังคาบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะมีให้น้องๆเลือกทำทั้งหมด สอง แบบค่ะ นั่นก็คือแบบที่กระโดดสองขาคู่ไปแบบนี้เลยจ้า กับแบบที่ค่อยๆก้าวค่ะมาทีละข้างแบบนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการกระโดดข้ามหลังคาบ้านแบบนี้นะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยจ้า แอปพลิเคชันที่เราใช้วันนี้ก็คือแอป CapCut กับแอป PicsArt ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบที่ง่ายที่สุดก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือแบบที่เรากระโดดสองขาคู่ผ่านหลังคาบ้านมาแบบนี้เลยค่ะ วิธีการทำคลิปแบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า วิธีการถ่ายคลิปกระโดดข้ามหลังคาบ้านสิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องถ่ายให้ติดหลังคาบ้านด้วยค่ะ อันนี้พี่วางมือถือไว้บนพื้นเลยนะคะ แล้วก็ส่องขึ้นมาค่ะ ให้เห็นหลังคาบ้านชัดๆ แบบนี้เลยจ้า น้องๆจะเริ่มถ่ายตอนที่ยืนอยู่ที่หลังคาบ้านเลยก็ได้นะคะ หรือจะค่อยๆเดินออกมาแบบพี่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำท่ากระโดดค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องกระโดดให้พ้นตรงที่เป็นหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ ลองดูกันอีกครั้งนะคะ เทคนิคก็คือให้น้องเดินเข้ามาใกล้ๆกล้องค่ะ จะทำให้เราสามารถกระโดดพ้นหลังคาบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้จ้า เมื่อกระโดดลงมาแล้วเราก็ค่อยถอยหลังกลับไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แอะแอะถ่ายคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งขยับกล้องนะคะ ให้น้องๆถ่ายรูปบ้านไว้ด้วยค่ะ เราจะนำรูปภาพบ้านอันนี้นะคะ ไปตัดต่อกันในแอป PicsArt จ้า เข้าไปกันที่แอป PicsArt เลยค่ะ เข้ามาในแอป PicsArt แล้วกดบวกค่ะ เลือกรูปภาพบ้านของเราออกมาจ้า กดที่เครื่องมือตรงนี้เราเลือกตัดรูปฟรีค่ะ ให้เราใช้พู่กันนะคะ ไประบายสีแดงตั้งแต่บริเวณที่เป็นพื้นดินทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงตัวบ้านค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตรงหลังคาบ้านค่ะ บริเวณขอบด้านบนสุดของหลังคาบ้านนะคะ เราจะต้องระบายให้เนียนค่ะ ให้พอดีกับหลังคาบ้านเป๊ะๆเนียนแบบนี้เลยจ้ะน้องๆ สามารถลดขนาดแปรงได้นะคะ โดยกดที่พู่กันอีกครั้ง แล้วก็ลดขนาดแปรงตรงนี้ค่ะ แล้วค่อยๆ เอาไประบายที่ขอบด้านบนของหลังคาบ้านนะคะ หรือถ้าตรงไหนระบายเกินแล้วก็สามารถใช้ยางลบค่ะ ไปลบตรงที่เกินออกมาได้จ้า รวมถึงขอบของตัวบ้านด้วยค่ะ ทุกอย่างนะคะที่เป็นขอบๆเนี่ยให้น้องๆระบายแบบระวังนะคะ ไม่ให้เกินแล้วก็ไม่ให้น้อยเกินไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วกดถัดไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าบันทึก แล้วก็กดบันทึกรูปภาพที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะรูปภาพถูกจะเก็บไว้ในเครื่องของเรา ไปตัดต่อกันในแอป CapCut เลยค่ะ เข้ามาในแอป CapCut แล้วกดบวก เข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ออกมาค่ะ กดที่คลิปแล้วกดเพิ่ม นี่จ้ะก็จะเป็นคลิปที่พี่ถ่ายไว้นะคะ ยังไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย วิธีการก็คือให้น้องๆมาที่จุดเริ่มต้นของคลิปก่อนนะคะ แล้วกดที่เครื่องมือ Overlay ค่ะ เข้าไปที่หมวดหมู่รูปภาพ แล้วเลือกรูปภาพบ้านที่เราเอามาจากแอป PicsArt ที่ไม่มีพื้นหลัง พื้นหลังจะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ เลือกออกมาเลยจ้า ก็จะได้รูปภาพบ้านเปล่าๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เราเอาบ้านอันนี้ไปวางทับให้พอดีกับบ้านที่อยู่ในวิดีโอค่ะ วิธีการดูว่าจะพอดีกันหรือเปล่านะคะ ให้น้องๆกดที่รูปภาพบ้านที่เราเอามาซ้อนทับ แล้วกดที่เครื่องมือความทึบแสงค่ะ ลดความทึบแสงลงสักครึ่งนึงนะคะ น้องๆจะสามารถเห็นบ้านทั้งสองหลังได้ค่ะ น้องๆก็ใช้สองนิ้วนะคะ ย่อขยายนะคะ เอาให้บ้านมันมาวางพอดีกันค่ะ ถ้าน้องๆยังเห็นภาพบ้านมันเบลอๆแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันยังไม่พอดีกันค่ะ ให้น้องๆย่อขยายนะคะ หรือว่าขยับบนล่างซ้ายขวา เอามาวางให้พอดีกันค่ะ มันจะเห็นบ้านชัดๆแบบนี้เลยจ้ะ ไม่เบลอนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มความทึบแสงกลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วกดถูกต้อง ตอนนี้เราก็จะได้รูปภาพบ้านนะคะ วางซ้อนทับบ้านที่อยู่ในวิดีโอค่ะ เวลาที่น้องๆเดินออกมานะคะ ก็จะเหมือนกับว่าตัวเราอยู่ข้างหลังบ้านค่ะ แต่จริงๆแล้วบ้านที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นบ้านที่อยู่ในรูปภาพ ไม่ใช่บ้านที่อยู่ในวิดีโอนั่นเองจ้า เป็นเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ น้องๆก็กดที่รูปภาพบ้านนี้นะคะ แล้วเปิดกว้างไปให้จนจบคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วน้องๆก็มาหาตอนที่เรากำลังกระโดดนะคะ ตอนที่เท้าของเราลอยขึ้นไปบนหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ กดที่รูปภาพบ้านที่ซ้อนทับอยู่นะคะ แล้วกดที่เครื่องมือแบ่งแยก แล้วน้องๆก็ลบด้านขวามือทิ้งที่ถังขยะไปเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวเราเดินออกมาอยู่หลังบ้านแบบนี้ค่ะ แล้วพอเรากระโดดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นว่ารูปภาพบ้านหายไป ตัวเราก็จะมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลยจ้า ส่วนสัญลักษณ์ CapCut ในตอนจบน้องๆก็กดที่คลิป CapCut แล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยจ้า มาลองเล่นกันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not.
เสร็จเรียบร้อยจ้ากดบันทึกคลิปกดส่งออก เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้คลิปที่กระโดดสองขาคู่ข้ามหลังคาบ้านแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากลองทำแบบเอาขาข้ามมาทีละข้างแบบนี้ดูต่ออีกนิดนึงค่ะ ไม่ยากเลยจ้า เบื้องหลังการถ่ายคลิปแบบที่สองแบบที่เอาขาข้ามมาทีละข้างก็ทำเหมือนกับแบบที่หนึ่งเลยค่ะ ให้เราเดินมาใกล้ๆกล้องนะคะ และให้เรายกขาข้ามให้พ้นหลังคาบ้านแบบนี้จากทีละข้าง เสร็จเรียบร้อยค่ะและสำหรับใครที่ถ่ายแบบเดินออกมาจากข้างๆกล้องแบบพี่แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เห็นบ้านชัดค่ะในตอนเริ่มต้น น้องๆก็ไม่ต้องถ่ายรูปบ้านเก็บไว้ก็ได้นะคะ น้องๆสามารถเข้ามาที่แอป CapCut เลือกคลิปที่เราถ่ายไว้ออกมาค่ะ มาที่ตอนเริ่มต้นของคลิปนะคะ ที่ยังไม่เห็นตัวเราเข้ามา น้องๆสามารถกดที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมด้านบนขวามือ หน้าจอจะใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ทำการแคปภาพหน้าจอเลยค่ะ เอารูปภาพนี้ไปตัดกันในแอป PicsArt ค่ะ เข้ามาในแอป PicsArt แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอออกมาค่ะ ไปที่เครื่องมือแล้วเลือกคำว่าตัดรูปก่อนนะคะ ครอปตัดเอาบริเวณที่เป็นสีดำออกไปค่ะ ให้เหลือแต่รูปภาพของเราจ้า เสร็จแล้วไปที่เครื่องมืออีกครั้ง เลือกตัดรูปฟรีค่ะ เหมือนเดิมเอาพู่กันไประบายตั้งแต่พื้นดินไปถึงตัวบ้านแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ตัวบ้านและพื้นดินเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ กดถัดไปกดบันทึก แล้วก็กดบันทึกที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ ก็จะได้รูปภาพจัดเก็บไว้ในเครื่องของเรา กลับมาตัดต่อกันในแอป CapCut กดที่เครื่องมือ Overlay เข้าไปเลือกรูปภาพบ้านของเราออกมาจ้า แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอาบ้านนะคะ มาวางให้พอดีกับบ้านที่อยู่ในวิดีโอค่ะ เมื่อวางรูปภาพบ้านพอดีกันแล้ว เราก็เปิดความยาวรูปภาพบ้านให้ยาวไปจนจบคลิปเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะก้าวขามาด้านหน้าทีละข้างแบบนี้ใช่ไหมคะ วิธีการตัดคลิปก็จะต่างกับตอนที่เรากระโดดสองข้างค่ะ วิธีการตัดก็คือให้น้องๆมาที่จุดเริ่มต้นของคลิปก่อนนะคะ แล้วกดที่เครื่องมือเพชรค่ะ แล้วเลือกเครื่องมือ mark เลือก mark แบบแบ่งฉาก เอาเส้นแบ่งฉากไปไว้ด้านล่างสุดของพื้นดินก่อนเลยนะคะ แล้วเลื่อนคลิปไปทางขวามือไปถึงตอนที่เรากำลังจะยกขาขึ้นค่ะ ให้น้องๆกดที่เครื่องมือเพชรนะคะ ก็จะขึ้นเป็นจุดเพชรแบบนี้ แล้วให้น้องเลื่อนคลิปมาทางขวามืออีกนิดนึงค่ะ ตอนที่เรายกขาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่เครื่องมือ mark ค่ะ หมุนเส้นแบ่งฉากให้ตั้งขึ้นนะคะ รูปภาพที่ซ้อนทับอยู่มันก็ถูกเปิดออกค่ะทำให้ขาสามารถก้าวออกมาด้านหน้าได้จ้า ก็จะได้ตอนที่ขาข้างหนึ่งนะคะ ก้าวมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แต่จะไม่เห็นขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเส้นแบ่งฉากเราแบ่งไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนคลิปไปอีกนะคะ ถึงตอนที่ขาอีกข้างหนึ่งกำลังจะยกขึ้นค่ะ แล้วก็กดที่เครื่องมือเพชรนะคะ แล้วก็ขยับคลิปไปด้านขวามืออีกนิดนึงค่ะ ถึงตอนที่ขากำลังจะลงมาค่ะ แล้วกดไปที่เครื่องมือ mark เอาเส้นแบ่งฉากหลบไปให้สุดคลิปเลยค่ะ กลายเป็นว่ารูปภาพหายไปจากคลิปเลยนะคะ ขาทั้งสองข้างก็จะมาอยู่ด้านหน้าคลิปแบบนี้ค่ะ ไม่มีรูปภาพบัง ก็จะเหมือนกับว่าเรามายืนด้านหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งจ้า ในตอนแรกก็จะมีรูปภาพบ้านซ้อนทับอยู่แบบนี้ก็จะเหมือนกับว่าเราอยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ พอเราก้าวขาข้างหนึ่งออกมาแล้วก็เอารูปภาพหลบออกไปค่ะ โดยใช้เครื่องมือ mark แบ่งฉาก แล้วก็ก้าวขามาอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอารูปภาพหลบออกไปเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นว่าเรามายืนอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดบันทึกคลิปกดส่งออก ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะคะ ทั้งสองแบบแบบที่กระโดดสองขาคู่กับแบบที่ค่อยๆก้าวข้ามมาทีละข้างแบบนี้ค่ะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่